คนถ่ายเขาถ่ายมีมุม ดีไหม
มาแล้ว มาไวแท้
เร็วมากเลยอ่ะไปนี่
เต้ไบร์ทลืมของ
นั่งวินไป
เดี๋ยวถามว่าบิดด้วยอะไร
พี่เต้
บิดฝ่าไฟแดงบิดผ่านนรกบิดผ่ารถติดอุ้ยทุกอย่าง
ไบร์ทบอกว่าไบร์ทลืมแว่นตาเดี๋ยวไม่เท่
ในรถพี่มีเซเว่นก็มี
เต้ standby แล้วรถตู้มาแล้ว
ฮะ เน็ต77 X ขอกล้องพี่หน่อย
เชยหน่อย
ถ่าย คืออะไร เขาถ่าย ถ่ายเลยฝั่งนู้น
เหนื่อย
โอ๊ย สับกล้องหลับ
จะตาคนถ่ายจะขนาดนั้น พวกช่วยซูมหน่อยดิ
อะไรทำอะไรเนี่ย
แอปมาถ่ายเองว่างั้น
อย่าให้เห็นมือดิมือเราจะโผล่มาถึง เอามือเก็บเอายืดแขนมาแต่อยากเห็นมือ
ไม่ต้องถ่ายเองหรอรู้อยู่
มานี่เดี๋ยวถ่ายถ้าว่าไม่หล่อนะเดี๋ยวถ่าย360ให้ดู แล้วเธอจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
เราอยากรอธรรมชาติอะ
เออก็ธรรมชาติไปเถอะ นี่เหรอ
หล่อไม่ใช่ห้องของมันละ
ก็ธรรมชาติ300
นั่งอยู่เกษตร
เข้า300ดู
พี่ก๊อฟไปไหนมาไม่รู้เลย
300เป็นไม่เห็น มันหลอกอ่ะไม่เอาแล้วไม่สนใจ
ป้า
แต่ตายยาวแล้วเหรอ
ก็ไม่บอก
อนุญาตนะคะทุกคน
คนแต่งหน้าให้คนหามุมหล่อ
อุ้มอยู่เกษตรอ่ะ
ชดเชยชดเชยเลย
น้องว่าไหม
สวยแล้ว
จะถ่ายทำไมเยอะแยะเอาไปดองเนี่ย
ลงไหม
พี่ไม่ได้กดดันนะ
โอเคพอแล้วขอบคุณมาก
แต่พี่อยากเห็นแล้วรูปอะ
ชดเชยชดเชยเมื่อกี้
ใครจะเก็บผมทันอ่ะเดี๋ยวรอ
ชดเชยเมื่อกี้นี้ เจอพี่น้อยเล่นมุกไปว่าเก็บไว้ดองนะ ก็อายอ่ะ
แต่จะหายไหม ไม่
โอ้เปลี่ยนผมได้ด้วย
ดีแล้ว
สวยอยู่เห็นไหม
อืม
ดอง
หน้าหน้า
สวยอยู่
ของมี
หน้านี้ก็น่ากลัวใช่ย่อยนะ
แม่นาคหรือเปล่านะเส้นคอตึงเชียวเนี่ย
เอาไหม
สีนี้ไม่สวยเชื่อเขา ทำ
นี่หายหน่อยลูกมุมหล่อหายหน่อย
เอาสีนี้มันสวยเว้ย
น่าจะซูมไปแล้วตอนเนี้ยอยากจะตอบ
โอ้ยองุ่นหลอกนี่อีก
เอาเอา
เอา
เอาเอาด้านหลังเลยเอา
อย่าติดพี่อีกนะลูกนะ
หาแสงอยู่เนี่ย
โยนตัวเองกันทิ้งเลย อย่าทำร้ายกล้อง นี่มาจะถ่ายให้ดูดีสักรูป จ้ะ เดี๋ยวดูดีจะตายใช้360นายเราถ่ายรูปคู่เลยดิ
ยืน
ยืนไหม
ยังหามุมอยู่ ได้ยัง อ่ะ
เจอยังอะลูก จะถ่ายรูปคู่แล้วนะ
ยืนไหม
ยืน
แมง ใหม่
หมุนนะ
ต้องมองให้ทั่วกล้องนะ
เอา เอาเดี๋ยว โอเค
คนหนึ่งแมวคนหนึ่งแมน
กลับ
กลับลูกกลับ
นั่นสวยแท้เลย
กลับ
ขอกล้องนี้พร้อมกันด้วยนะครับ ขอกล้องนี้พร้อมกันด้วยนะครับแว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 บ แวบ แวบ
เอามุมนี้แล้วเนี่ย
อัจฉริยะเริ่มเก่งนะ หลายโมงหลายโมง
ถุง
ไปเน็ตปะ ต้นอ่ะ
จอดรองล่างนะ